ท่านผู้ชมที่เคารพรัก คืนวันจันทรคราส ก็มาถึง อินทิรานั่งรออยู่ที่หน้าถ้ำเหลือบซ้ายแล ไรวี่แววของภานุวัฒน์ ที่จะไปเอาดอกกุหลาบสีดำไรวี่แววของมัสวินที่จะมาจุมพิษกับนางนภา เธอมองแล้ว มองอย่างคนมีหวัง แต่ต้องกลายเป็นคนที่สิ้นหวัง อินทิรา เจ้าได้ยินข้าหรือไม่ ข้าได้บอกเจ้าแล้ว ข้าเตือนเจ้าแล้ว ว่าเมื่อข้าให้เวลาเจ้า แต่เมื่อเจ้าทำไม่ได้ เจ้าก็ต้องรับผลกรรม ที่ข้าจะลงทัณฑ์เจ้า จำไว้เถิด นี่จะคือภาพสุดท้าย ในชีวิตและดวงตาของเจ้า จงเก็บทุกสิ่งไว้เป็นความทรงจำ จำไว้ว่าเจ้าเป็นศิลา ข้าขอสาปเจ้า ให้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้ร่างกายของเจ้า แข็งเป็นหินศิลา จงอยู่กับข้า ไปทั่วกาลวสานเถิด
อาบน้ำตานองหน้า วาระสุดท้ายของอินทิรา อนิจจาน่าสงสารครับท่านผู้ชม หมดเวลาของเธอแล้ว
ถือมาเสือ ไปถ่ายฮะถ่ายรูปไหม ไปถ่ายรูปวันประดงไหม ไปถ่ายกัน นะ ต้องรีบเร็วนะต้องรีบเข้าแรกๆนะไม่งั้น คนเยอะ เขาก็มาไม่มาแล้วเดี๋ยว
อินทิรา
ไม่เราวันนี้ไม่มีงานดำดงแล้วไปที่อื่นหมดเลย เจออีกนานนะอีกนาน ขายได้ก็ขายได้วันนี้เลยนะ ไปชลบุรี ไปสมุทรสาครนะไปแล้ว จะมีใกล้ๆวัด อะไรวังสับปะรดนะ วัดสับปะรดนะ
เจ้าต้องเป็นหินศิลา
บัดเดี๋ยวนี้ร่างของอินทิราสาวเจ้าดำดง ต้องเป็นหินศิลา และเป็นเวลาเดียวกับที่มัสวินและพานุวัฒน์ นำดอกไม้กุหลาบดำมาถึงแต่หมดเวลา มาไม่ทันครับท่านผู้ชม อาบน้ำตานองหน้า โศกนาฏกรรมครั้งยิ่งใหญ่ ในหัวใจของเธอ
ถ้าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย ไปเอาดอกกุหลาบดำ ไปหาชายที่เป็นรักแท้ แล้วไหนท่านบอกข้าแล้วมันจะสำเร็จนะ ทำไมทำกับน้องข้าแบบนี้ ท ทำไมใจร้ายกับน้องข้าแบบนี้ ฟ้าสร้างให้กูเกิดมาทำภารกิจนี้ แต่ฟ้าสร้างให้กูทำไม่สำเร็จ มันไม่ใช่นะที่เราทำไม่สำเร็จก็เพราะไอ้มัคควาน ทำให้เรามาไม่ทัน เพียงเสี้ยวนาทีมึงก็หมดความศักดิ์สิทธิ์ เพียงเสี้ยววินาทีมึงก็ไร้ซึ่งความหมาย กูจะกลับไปจองล้างจองผลาญมึงไอ้มัคควาน ที่ทำให้ครอบครัวกูต้องพินาศดับสิ้น มึงมันก็จะเป็นได้แค่ ไอ้กุหลาบดำไร้ความหมาย อินทิรา ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าเรื่องราวร้ายๆมันจะเกิดขึ้นกับเราสองคน ทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งที่มันเกิดขึ้น ข้ามาสวิน ตั้งใจมาช่วยเจ้า แต่ข้ามาไม่ทัน บัดนี้มันสายเกินจะแก้ แต่ข้ามัสวิน จะไม่สิ้นความหวัง เพราะว่าข้ายังศรัทธาในรัก ของเราทั้งสองคน ขอวอนฟ้า วอนต่อเทวดา จงช่วยเห็นใจความรักของเราทั้งสองคนด้วยเถิด อินทิรา ข้าจะช่วยเจ้าให้กลับมาให้ได้
ท่านผู้ชมครับ ความรักของมัสวิน นำพามาให้เกิดปาฏิหาริย์ได้ ปาฏิหาริย์มีจริงแล้วครับพี่น้อง
อินทิรา เจ้ากลับมาแล้ว
ตายแล้ว ดูด้วยปากแตกก็บอก
โดนอะไรอ่ะ
อันนี้ มันเกี่ยวผมแล้วมันก็ขึ้นเข้าปากอันนี้ ผมแตกหรือเปล่านะ
อันนี้เหรอ อันนี้มันทำร้ายเจ้าเหรองั้นทิ้งไปเลย
เอ้ยไม่ได้
สิ่งใดที่ทำร้ายดำดงนะครับต้องทิ้งเท่านั้นครับ
อันนี้มันแพง เก็บไว้ไม่เป็นไรอะ
ไม่ ถึงมันจะแพงแค่ไหนถ้ามันทำให้เสียใจก็ทิ้งมันเลยอ่ะ
หายแล้วหายแล้ว
อินทิรา
ใช่
เจ้าหายแล้วจริงๆใช่ไหม หลังจากนี้ข้าสัญญานะ
ไปแต่งตัวก่อน
อ๋อเดี๋ยวมานี่ก่อน อินทิรามานี่ก่อน จะไปไหน
ไปแต่งตัวสวย
โอ้ยไม่ต้องแต่งสวยแล้ว ถ้าเป็นดำดงอ่ะก็รักแบบดำดงนี่แหละ นะงั้นข้าสัญญา ในชาตินี้ ข้าจะดูแลเจ้า ไม่ยอมให้ใคร มาทำร้ายเจ้าอีกอินทิรา
รักย่อมเข้าใจในรักครับท่านผู้ชม เมื่อคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วจากกัน
ให้ แฟนๆหน้าเว ที จงเป็น สักขี พยาน ทำอะไรอ่ะ
ไม่อยากถือ
ขออยู่ คู่ นาง ไม่เคยจะหัน หน้า หนี จะเตรียมตัก ให้ หนุน สำหรับ น้องนุ่น ตัวน้อง
แค่เพียงสบตา สักหน่อย รักเอ่ย ก็ลอย
จะชวน นุ่นมาใช้บารมี ให้เป็นความดีปกป้อง
เสมือน ดังปลาผู้น้อง เสมือนเป็นน้องคู่พี่
คู่เหมือนคนนึก แม่ไป เคียงข้างกันไป100 ปี
หมดเวลาทำการแสดงครับท่านผู้ชม